สิ่งที่สำคัญในทุเรียนน่ะคือการขาดธาตุอาหารใส่ปุ๋ยใส่ธาตุอาหารไปเนี่ยเพื่อให้มันบำรุงช่อดอก ช่อผล มีความเหนียวมีความคงทน พ่อแม่ทำมาก็ หลายสิบปีนะ ราคาอะไรต่ออะไรมันมันมันรู้สึกมันจะดีกว่าเขาเอามาแปรรูปได้เอามาทำอะไรได้ซึ่งพันธุ์อื่นเอามาทำไม่ได้ ก็หลังจากเก็บเกี่ยวผลผลิตแล้วเราก็เริ่มใส่ปุ๋ยจะใส่สูตรเสมอสิบห้าหรือว่าสิบหกใส่รอบโคนต้นครั้งแรกเราจะใส่ใส่ที่ใส่เนี่ยใส่สองโลประมาณสักสามสี่เดือนใส่อีกรอบ เอาผลผลิตของดอกก็ใส่ปุ๋ยอีกทีนึงอันนี้เราจะมาใส่แปดยี่สิบสี่ใส่สองกิโลประมาณสองกิโล อ่าอันนี้เราใส่ครั้งเดียว คือทุเรียนเริ่มติดลูกแล้วเราก็เริ่มใส่ปุ๋ยต่อ ปุ๋ยเราก็ใส่ อะไรสิบเจ็ดยี่แปดเพื่อเร่งลูกขึ้นมาแต่งดอกเนี่ยเราแต่งตอนช่วง ดอกเป็นมะเขือพวงจะเว้นระยะห่างให้พอดีพอดี ช่วงที่น่ากลัวมากที่สุดคือช่วงหน้าฝนเพราะหน้าฝนเนี่ยอากาศมันจะปิดจะเป็นโรคง่ายแต่น้ำนี่ถ้ามากเกินไปมันก็ไม่ดีตรงไหนเป็นทองเริ่มเป็นแผลเราก็เริ่มรักษาเพราะถ้าปล่อยไว้เดี๋ยวมอดลงอีกมันก็ผสมลงกันไปไปแล้วนี่ตายเลย ถ้ามันรอบต้นเป็นรอบต้นนี่ครับ ไม่ไหวแล้วฮะไปหมด เราใช้ใช้ปุ๋ยพาลิสไบโอคือดอกออกเสมอกิ่งเดียวกันมันออกเสมอใบทุเรียนมันจะดำรากทุเรียนจะเดินดีความรู้สึกของผมเนี่ยที่ใช้ปุ๋ยพาลิสไบโอต้นดีรากดีใบดีผลผลิตดี